คำสิครับไม่ยอมบวกกลับไหลลงไปต่ออย่างที่คุณพวันบอกเลยว่าเมื่อวานจริงๆแล้วพอจะเหลือ gap ให้ short position ต่อเนื่องได้ด้วยแต่ว่าถ้าใคร short position ไว้คุณพวันบอกว่าต้องรีบปิดทำกำไรวันนี้พอหรือยังต้องรีบปิดหรือยังไปพูดคุยกันนะครับใน
ค่ะ
Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณพิชยุทธค่ะ
เป็นอย่างที่คุณพวันบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสที่ทองจะไหลลงไปอีกได้สักนิดนึงแล้วก็อาจจะพอมีช่องว่างในการ short position ได้แต่คุณพานบอกเราว่าต้องรีบปิดซะหน่อยวันนี้ลงไปแล้วล่ะขายปลีกบ้านเราก็ลงไป50 บาทปิดเลยหรือว่ามีโอกาสว่าจะอ่อนอีกสักหน่อยครับคุณพวัน
คือถ้ามองแนวโน้มวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะลงไปอีกนะคะ
ครับผม
โลของเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ 1,410
ครับ
ค่ะ
ถ้าเบรก 1,410 ลงไปก็อาจจะได้เห็น 1,404
1,400 เท่าไหร่ครับ 4
สี่
1,404 อันนั้นจะเป็นรับสุดท้ายถ้ารับอันนี้ไม่อยู่ก็จะเห็น
ครับผม
1,495
อ๋อ
1,300
ไอ้ 1,395 ค่ะ
1,395 ครับผม
ค่ะ
เชื่อว่าละแวกนี้น่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ ค่ะ
เริ่มทยอยซื้อได้หรือยังหรือว่ารอเฉียวๆ
ก็
1,400 กว่านี้เองหน่อย
คือ ลงมาอีกสักหน่อยก็ซื้อได้หรือว่าถ้านักลงทุนมองว่าที่ 1,420 ก็น่าจะซื้อได้เพราะโอกาสที่จะเห็น 1,500 มีแต่เชื่อว่าอาทิตย์นี้เนี่ยกรอบมันไม่กว้างเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่กำลังจะต้องจับตามองว่า ทั้งซีก Middle East จะมีปัญหาที่รุนแรงเกิดขึ้นไหมหรือว่าเขาสามารถ กำจัด ตัวปัญหาของกัดดาฟีได้
ครับ
คือมันมีได้ทั้งสองแง่จะบอกว่าเป็นช่วง sideway ก็เป็นไปได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนตรงนี้ถ้าเขามีเงินส่วนใหญ่เขาก็จะดึงเงินออกมาจากทองเทขายทองเพื่อไปลงทุนใน currency อื่นซะมากกว่าถึงจะเห็นได้ว่าทองจะทยอยค่อยๆ drop ลงจนกว่า แนวโน้มทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ทางการเมืองของทางซีก Middle East จะชัดเจนถึงจะมีการลงทุนกับ เข้ามาอีกทีถึงจะเห็น rebound ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อ่าฮะครับผม
ถ้าอย่างนี้ดูเหมือนว่าจากปัจจัยต่างๆที่คุณพวรรณเล่าให้ฟังอยู่ฝั่งขา short น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ
คือ short ได้ต้องเข้าไวออกไวเพราะว่า คือเทรนด์ยังไงซะมันก็คงมีโอกาสขึ้นมากกว่าที่จะลงแต่อาจจะเป็นช่วงระยะสั้นๆซึ่งเป็นช่วง sideway ซึ่งนักลงทุนยังมองว่ายังไม่สามารถทำกำไรจากทองคำได้ก็จะเทขายกันออกมาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมคุณมาวันถ้าอย่างนี้ความหวังที่คุณวันเคยบอกเราว่าอาจจะได้เห็นการ rebound สักไปปลายสัปดาห์มันจะถูกเลื่อนออกไปไหมครับเนี่ย
ปลายสัปดาห์ตัวที่สำคัญที่สุดตอนนี้มันน่าจะเป็นตัว
ครับ
non farm payroll นะคะ ต้องมองว่าผลออกมาเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าสมมติว่า มีคนว่างงานเยอะขึ้น ทองคำก็อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมา แต่ถ้าน้อยลงก็อาจจะ drop ลงไปอีก แต่เชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 1,380 นี่คือน่าจะเป็นตัวสุดท้ายค่ะ
ก็คือโลเดิม
ค่ะ low เดิมค่ะ
รอบนี้ 1,380 อัดเงินให้เต็มที่เลยดีไหมครับเพราะรอบที่แล้วหลายคนบอกเสียดายไม่ได้ซื้อ
คืออย่างที่บอกคือเราต้องจับตามองข่าว ถ้า ข่าวที่เป็นลบกับทองคำเนี่ยมีเยอะอาจจะได้เห็น แต่ถ้าข่าวที่เป็นบวกกับทองคำกลับเข้ามาก่อนเนี่ย โอกาสการดีดตัวกลับขึ้นมาจะมีอย่างที่บอกคือที่ 1,404 เนี่ยมันเป็นตัวรับที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องจับตามองว่าพอถึงช่วงนั้นแล้วเกิดมีข่าวอะไรที่เป็นบวกกับทองคำมันอาจจะกลับตัวไวอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลงทุนใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งแล้วก็เข้าเร็วออกเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ความชัดเจนในเรื่องของข่าวเข้ามาคุณบอกว่าก็มีบ้างเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะดูซาซาไปคลี่คลายไปอย่างในตะวันออกกลางเองเพราะฉะนั้นลงทุนในช่วงนี้จะเห็นว่าทองคำเคลื่อนไหวแบบไซด์เวย์
ครับ ครับ
ลงทุนจะ short ก็ได้จะ long ก็ได้นะเพราะว่ากรอบก็ไม่ได้ไกลมากแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องดูแบบเข้าเร็วออกเร็วสักนิดนึงมีกำไรก็อาจจะทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าจุดที่ระดับนะ 1,418 ตอนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะหย่อนตัวลงอีก
ครับ
1,410 แต่ถ้าเกิดหลุดระดับนั้นลงมามาเจอกันที่แนวรับสำคัญอีกทีก็ 1,400 กับอีก4ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นี่คือฝั่งของทองคำนะครับ